ถ้าเราจะทำฟันปลอมให้ผู้ป่วยเนี่ยเราต้องเตรียมสภาพ สมมติว่ามีฟันผุอยู่3ซี่ มีเหงือกบวมแล้วอุดฟันให้เรียบร้อยก่อน อุดฟัน3ซี่ก็นัด2หนละมีหินน้ำลายมีเหงือกบวม ก็ต้องรักษาโรคเหงือกก่อนขูดหินน้ำลายอะไรสักคน2หนอันนี้ขั้นตอนการทำเนี่ยเราต้องพิมพ์แบบ เราจะพิมพ์แบบตัวเหงือก ก็ต้องพิมพ์ให้ละเอียด ถ้าพิมพ์ละเอียดก็จะยึดติดแน่นถ้าพิมพ์ฟัน2หนรอบนี้มาพิมพ์หนหนึ่งไปเทปูนเป็นโมเดล นัดมาอีกอาทิตย์หนึ่งมาพิมพ์อีกรอบหนึ่งรอบที่3เนี่ยเราบอกว่าอยากให้ดูก่อนว่าเรียงฟันสวยไหมมันก็จะเป็นคล้ายๆฟันปลอมแต่ว่าอยู่บนขี้ผึ้ง ก็เอามาใส่ทดลองดูส่องกระจกดูสวยไหมสบพอดีไหมต้องแก้ไขอะไรให้เสร็จรอบสุดท้ายถึงส่งอันนี้ไปอัดเป็นพลาสติกกลับมา 4-5 ครั้งถึงจะเสร็จแต่ซึ่งคุณภาพของพลาสติกที่เราส่งแลบเนี่ยจะดีคือพลาสติกมันจะอัดความร้อนความดันไม่ดูดสีไม่ดูดกลิ่นคือดูดสีดูดกลิ่นน้อยมาก นั้นใส่ไป3 ปี 5 ปี 10 ปีเนี่ยมันก็จะมีคราบบ้างมีสีบ้างแต่จะไม่เหม็น เทียบกับฟันปลอมที่หมอเถื่อนทำเนี่ยพวกนี้พลาสติกที่ ผสม2สาร2ชนิดแล้วมันแข็งตัวเลยรูพรุนเยอะใส่ไป6 เดือนปีหนึ่งเนี่ยโอ้จะเหม็นมากเลยเพราะเชื้อโรคเข้าไปในอยู่อาศัยในรูพรุนนั้นๆ ฟันปลอมเถื่อนก็คือหมายว่าทำโดยคนที่ไม่ได้จบทันตแพทย์มา ในบ้านเราเมืองไทยเราอาจจะมี2รูปแบบ รูปแบบนี้เป็นร้านที่ตั้งถาวร รู้กันนะฮะท่าพระจันทร์ก็มีท่าน้ำปากเกร็ดก็มีที่นู่นที่นี่ก็มีหลายที่ไปเห็นปุ๊บก็จะติดป้ายรับทำฟันปลอมรับทำฟันปลอม อันนั้นก็ไม่ใช่ทันตแพทย์ทำดีไม่ดีเนี่ยอันนี้ก็มีข้อมูล วิจัยอยู่บ้างว่าบางที่ก็ฝีมือพอใช้ได้บางที่ก็ เรียนต่อๆกันมามั่วบ้างอะไรเงี้ยนะครับแต่ตัวที่เป็นปัญหาใหญ่ที่อยู่ในตามชนบทคือฟันปลอมเถื่อนที่เป็นช่างแล้วกันนะเป็นช่างต่างประเทศ ที่เจอส่วนใหญ่เป็นต่างประเทศนะฮะพูดไทยไม่ได้ แล้วก็มีคนในหมู่บ้านพาเขาไป แล้วก็ให้ไปทำถึงในบ้านเลย ก็คือคนในหมู่บ้านพาเข้าไปแล้วก็ไปทำฟันปลอม วันเดียวเสร็จแล้วเขาจะอยู่ในหมู่บ้านนี้ 3-4 วันพอเขาทำค่อนข้างหาลูกค้าได้ครบแล้วเนี่ยเขาก็จะหนีไปที่อื่น ที่รู้อย่างนี้เพราะว่าเรามีหลายพื้นที่แจ้งมาว่ามีคนไข้เนี่ยมารื้อฟันปลอม ที่ติดประหลาดประหลาดคือฟันปลอมถอดได้เนี่ยต้องถอดได้ แต่เขาจะรู้สึกว่าเขาจะไม่มีความรู้ในการทำฟันปลอมให้มันติดแล้วก็เวลากินข้าวหรือพูดเนี่ย ฟันปลอมบนต้องยังติดแน่นอยู่เขาทำไม่ได้ ก็ใช้วิธีใช้พลาสติกเนี่ยไปโปะไว้ล็อกหรือบางทีก็ใส่ลวดไปพันไว้กับฟัน ไม่เป็นฟันปลอมถอดได้ที่ถอดไม่ได้ แล้วเศษอาหารก็ไปติดอยู่ข้างในครับ แล้วก็ผ่านไปอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วข้างในก็เหม็นมากหมักหมมก็จะไปพบทันตแพทย์แล้วก็จะเล่าให้ฟังว่าเนี่ยทำเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วตอนนี้หมอคนนั้นน่ะไม่รู้ไปไหนแล้วหมอพูดไทยไม่ได้แล้วเขาจะเล่าข้อมูลมาทันตแพทย์ก็ต้องตัดออก ตัดลวดออกตัดพลาสติกออกแล้วก็รื้อออกหมด ราคาไม่ได้ถูกกว่าราคาถูกกว่านิดหน่อยหรือใกล้เคียงกันแต่ข้อดีคือเขา ตามใจคนไข้ทำเสร็จเร็วทันที ฟันที่ผุไม่ต้องอุดฟันที่เป็นรากฟันที่จะต้องถอนไม่ต้องถอนทำทับได้เลย คือเขาจะไม่สนใจในเชิงที่ว่าอะไรดีที่สุดสำหรับคนไข้แต่ขอให้เอาฟันปลอมใส่เข้าไปคนไข้อยากได้ฟันปลอมให้ทำได้เลยฟันเป็นแบบไหนก็ทำได้เลย อันนั้นก็จะเป็นกลายเป็นว่าเรามีฟันผุแล้วหลายครั้งเนี่ยนอกจากเหงือกบวมแล้วฟันที่ไปเกี่ยวไว้ ถ้าทำคุณภาพดีหน่อย ทำไม่ดีมากถ้าเป็นแบบฟันปลอมเถื่อนที่ไม่ดีเลยเนี่ยจริงๆหมอฟันชอบนะฮะเพราะคนไข้ใส่ไปสักอาทิตย์สองอาทิตย์ต้องรีบมารื้อ แต่ถ้าพอใช้ได้เนี่ยแล้วใส่ไปนานเนี่ยอันนั้นก็จะเหงือกบวมระยะยาวแล้วก็ฟันที่ตะขอไปอยู่ด้วยเนี่ยก็จะผุ นะก็อันตรายเหมือนกัน ฟันปลอมเถื่อนก็คล้ายๆกันครับถ้าไปจับกลุ่มได้ขณะที่เขากำลังทำอยู่เราก็บอกเขาได้เป็นหมอเถื่อน แต่อย่างที่ผมบอกเขาหิ้วกระเป๋าอยู่เนี่ยจับกลุ่มยากว่าเขาเปิดคลินิกเถื่อนเพราะเขาไม่มีสถานที่ตั้ง และหลายๆครั้งเราพบว่า คนไข้บอกเราหลังจากที่ หมอเถื่อนคนนั้นเนี่ยย้ายไปทำหมู่บ้านอื่นละย้ายไปจังหวัดอื่นละเราตามจับไม่ได้เลย แล้วเรารู้แต่ว่าเขาพูดไทยไม่ชัดหรือว่าพูดไทยไม่ได้เลยอะไรอย่างนี้ ก็จะจับไม่ได้ แล้วเขาก็จะ ไปหลายจังหวัดอยู่
คือเป็นลายเดิมใช่ไหมหรือว่ามันมีกระจายหลายกลุ่มหลาย
อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นรายเดิมไหมแต่ว่ามีรายงานมาเรื่อยๆส่วนใหญ่ทันตแพทย์
ก็ยังไม่
ลูกศิษย์ที่นี่หรือว่าทันตแพทย์ที่อยู่ในโรงพยาบาลชุมชนก็จะบอกมาว่าเจอที่นู่นที่นี่เจอให้มารื้อ 3-4 รายก็จะเอะใจแล้ว ว่าอ๋อหมู่บ้านนี้มีหมอเถื่อนเนี่ยไปหมอทำฟันปลอมเถื่อนเนี่ยไปลง ผมอยากบอกว่าจริงๆถ้าอยากได้ฟันปลอมดีของดีต้องใช้เวลาแล้วก็ต้องเตรียมสภาพปากช่องปากให้พร้อมเพราะฉะนั้นเราจะแบบว่าทำ ครั้งเดียวได้เลยเนี่ยจะเป็นของไม่ดีแน่นอนอย่างถ้าเป็นบ้านเราเนี่ย เรื่องค่าใช้จ่ายทำฟันตอนนี้ของ มีสิทธิ ประกันสุขภาพที่เบิกได้หลายอย่างอยู่แล้ว ต้องอดทนรอนิดนึงไปเข้าคิวแล้วก็ไปตามนัดก็จะได้ของดีแล้วใช้ทีหนึ่งก็10 ปี20 ปี ดีกว่าที่จะ ใจร้อนทำครั้งเดียวเสร็จแต่ทั้งนี้นั้นตอนนี้ถามว่ามีทันตแพทย์กระจายไปที่ทุกอำเภอแล้ว แล้วก็ทันตแพทย์เนี่ยทำฟันปลอมได้แล้วก็อยู่ในชุดของสิทธิประกันสุขภาพด้วย คือของบ้านเราเราก็ให้สวัสดิการคุ้มครองอยู่ระดับหนึ่งอยู่แล้วแต่ให้ไปใช้บริการเถอะ